ตัวนี้นะครับ Optimus Prime ตัวนี้นะครับ รายละเอียด detail ดีมาก เรียกได้ว่าเก็บ detail มาทุกเม็ดนะครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมทอยสื่อนะครับ แล้ววันนี้ผมมีโมเดลมาป้ายยาคุณผู้ชมอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ YOLOPART Optimus Prime นะครับ ตัวนี้เป็นงานโมจีนนะครับ แต่ว่าเป็นโมจีนที่ได้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ แล้วก็เป็น Optimus Prime ในเวอร์ชั่นของ Earth Mode นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เรื่อง Bumblebee นั่นเอง ตัวนี้เป็นพลาสติก model kit นะครับ คือเราต้องมาประกอบเอง แล้วก็ขนาดกล่องเนี่ยเรียกได้ว่ากล่องใหญ่มากนะครับดูดิ อันนี้เป็นด้านหน้านะ นี่เขียนว่า Earth Mode นะครับ แล้วก็ Optimus Prime นะ กล่องใหญ่มาก แล้วก็กล่องเนี่ยเป็นกล่องกระดาษแข็งๆนะ ดูแล้วแข็งแรงดีนะครับ กล่องดูหรูหรามากนะ แล้วกล่องเขาทำเป็นหูหิ้วมานะครับ นี่หูหิ้วมานะนี่หิ้วสบายเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีบอกนี่แม่งานเป็นแบบว่ารูปต่างๆนะครับ รูปโชว์จุดขยับนี่นั่นนะก็แล้วก็มีอาวุธมาให้สองอย่างนะครับ นั่นก็คือ Ion Blaster นะครับกับ Energon Axe นะครับโหดูดีมาก ดูแล้วตัวน่าจะใหญ่นะครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยน่าจะเยอะนะครับไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับไป อ่าและนี่ก็เป็นด้านในกล่องนะครับโอ้โหคือเออแผงประกอบเยอะมากนะครับดูดิโหเนี่ยบานเลยดูดิแผงประกอบเยอะมากนะครับ น่าจะประกอบหลายวันอยู่นะครับ มันเป็นชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยเต็มเลยครับดูดิ น่าจะประกอบนานเหมือนกันนะครับกว่าจะเสร็จนะเพราะว่าชิ้นส่วนมันเยอะมากและอันนี้ก็เป็นคู่มือการประกอบนะครับแต่คู่มือการประกอบมึงหนาไปปะเนี่ย มันหนาจังวะ ดูดิ นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่เป็น decal นะครับ decal อ่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่า พวกรูปโปรโมทนะครับนี่ ไปเดี๋ยวขอตัวไปประกอบก่อนนะครับน่าจะนานอยู่ นะครับตอนนี้นะครับผมก็ประกอบมันได้เอ่อครึ่งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวต้องขอบอกเรื่องการประกอบก่อนนะครับการประกอบเนี่ยมันมันรู้สึกมันจะไม่ค่อยเจ็บมือเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยชิ้นส่วนมันเยอะเยอะมากนะครับเวลาประกอบไปนานๆเนี่ยก็รู้สึกปวดปวดนิ้วขึ้นมานะครับว่าชิ้นส่วนแม่งโคตรเยอะเลยแล้วก็ขั้นตอนการประกอบเนี่ยผมแนะนำว่านะครับให้ประกอบไปทีละช่องนะครับไหนดูดิดูชิ้นส่วนมาชิ้นส่วนเยอะมากนะดูดิ นี่แค่ส่วนลำตัวนะเห็นไหมหลายหน้าเลยเห็นไหมให้ทุกคนประกอบไปทีละช่องนะครับเนี่ยช่องนี้ช่องนี้ประกอบไปนะครับค่อยๆประกอบไปนะเพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราหลงนะแล้วเราอาจจะลืมบางช่องไปนะว่าเอ้ยช่องไหนไม่ไม่ได้ไม่ได้ประกอบวะแล้วมันมาเป็นอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยแค่ส่วนลำตัวเห็นไหมก็หลายหน้านะครับเนี่ยลำตัวนะ เนี่ยกว่าจะหมดลำตัวเห็นไหมล่อไปหลายหน้าเลยนะครับ ก็ค่อยๆประกอบไปนะครับมันมันอาจจะชิ้นส่วนอาจจะเยอะสักนิดนึงไม่นิดอะเยอะเลยแหละนะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยรายละเอียดที่จัดเต็มนะครับดูดิเป็นไงดูดูข้างหลังดิเห็นไหมเป็นไงสุดยอดมากนะครับนี่ผมเรือต่อขายนะนะครับอ๋อแล้วก็การต่อแขนทั้งสองข้างเนี่ยถ้าถ้าเป็นเอ่อมือใหม่นะครับแบบเพิ่งจะหัดต่อเพิ่งจะมาต่อโมประกอบพวกนี้นะครับให้ต่อไปทีละข้างนะครับอย่าเพิ่งไปต่อพร้อมกันสองข้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเบลอนะครับ <laughs> สับสนนะว่าข้างไหนเป็นข้างไหนนะครับแต่สำหรับใครชำนาญแล้วเนี่ยแต่ระดับโปรเนี่ยก็ต่อแบบพร้อมกันสองข้างเลยนะครับผมประหยัดเวลาดีแล้วก็สำหรับผมเนี่ยที่เป็นระดับโปรเนี่ยแน่นอนครับผมต่อทีละข้างครับผม เบลอครับงงต่อไปทีละข้างครับข้างนี้เสร็จปุ๊บมาข้างนี้ต่อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมไปต่อขาต่อนะครับเป็นไงเดี๋ยวเอามาถ่ายดูนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับผมก็ประกอบในส่วนของขาเสร็จแล้วนะครับซึ่งต้องบอกกันว่าในส่วนของขาเนี่ยนะครับชิ้นส่วนค่อนข้างจะเยอะมากๆสองข้างเนี่ยขาสองข้างเนี่ย สองวันนะผมต่อไปนะสองวันสองวันกว่านะครับเยอะจริงๆชิ้นส่วนไม่จะเยอะไปไหนนะครับแต่ว่าแลกมาด้วยรายละเอียดที่ จะเต็มนะครับนี่ สวยมากไงผมไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าตอนขยับเนี่ยมันจะมีอะไรหลุดหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองไปลองดูอีกทีนึงนะครับแต่เสียวมากนะถ้าเกิดขยับแล้วมันหลุดเนี่ยไม่รู้จะต่อกลับตรงไหนเลย การประกอบเนี่ยมันมีจุดที่ต้องระวังอยู่นะครับก็คือจุดจุดของแขนนะครับนี่หน้ายี่สิบเก้านะครับนี่ส่วนนี้นะในส่วนของตรงนี้นะครับ เวลาเดินตรงนี้นะครับเนี่ยเดินตรงนี้นะครับมันหักค่อนข้างจะง่ายนะครับเวลาประกอบก็ระวังด้วยนะครับนี่หน้ายี่สิบเก้านะครับในส่วนของแขนนะครับต่อมานะครับต่อมาเป็นส่วนอของข้อเท้านะครับข้อเท้าเนี่ยต้องระวังดีๆเลยนะครับเพราะว่า หักง่ายมากนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ part ที่หกนะครับจุดที่สี่สิบสามนะครับนี่ตรงนี้เลย ชิ้นส่วนนี้นะครับเนี่ยชิ้นส่วนนี้ ระวังเลยครับมันหักง่ายมากนะตรงปีกเนี่ยนะครับระวังเลยนะที่เหลือก็ประกอบตามคู่มือเลยครับเวลาประกอบเนี่ยผมแนะนำว่านะครับให้ดูชิ้นส่วนให้ดีๆนะครับว่าข้างนี้กับข้างนี้เนี่ยมัน มันถูกข้างไหมครับบางทีเราประกบไปแล้วเนี่ยมันผิดข้างแล้วแบบมันแก้ยาวนะครับต้องระวังนะพยายามประกอบไปทีละขาแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันงงข้างได้นะครับอ่าก็จุดที่ต้องระวังก็มีประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ พยายามประกอบตามคู่มือเข้าไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่หลงไม่งงนะครับโอเคเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดของตัวหุ่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวหุ่นกันต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้นะครับ Optimus Prime ตัวนี้นะครับรายละเอียด detail ดีมากเรียกได้ว่าเก็บ detail มาทุกเม็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นในพวกส่วนของเครื่องยนต์พวกอะไรต่างๆนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้จัดเต็มมากๆครับในเรื่องของ detail รายละเอียดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับพอมาดูใกล้ๆแล้วนะครับจะเห็นว่าในส่วนของ detail เครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรชิ้นส่วนอะไรนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบสุดๆเลยไม่แปลกใจทำไมชิ้นส่วนมันเยอะนะครับเพราะว่ามันเขาทำ detail มาดีมากนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพวกลวดลายต่างๆนะครับเนี่ยในส่วนของขานี่ครับเห็นไหมลวดลายต่างๆนะครับตรงเท้า ตรงล้อนะครับนี่ด้านหน้านะครับ แล้วตรงหน้าอกนะครับนี่ตรงหน้าอกนะ ก็ทำมาได้ดีสุดๆนะครับในส่วนของตรงอกนี่นะครับ ในส่วนของหัวเนี่ยความจริงเนี่ยข้างในเนี่ยมันเป็นอ่ามันกลวงนะ เราสามารถเดินไฟได้นะครับเนี่ยแล้วก็ตรงลำตัวเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่นะครับเราสามารถเอาไฟมาเดินได้นะครับถึงมันจะเป็นโมประกอบนะแต่ว่าเขาก็มีส่วนที่เป็นเหล็กมาให้นะครับนี่ โอ้ยคือในส่วนของข้อต่อตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กนะครับคือคือดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงล้อรถนี่นะครับตรงนี้นะมันเป็นยางจริงๆนะครับไม่ใช่พลาสติกคือดูสมจริงมาก นะครับเห็นไหมมีพวกเอ่อพวกโช้คอัพพวกมีโช้คมีอะไรมาแบบสุดสุดยอดนะครับสุดตีเลยเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากในส่วนของหน้าอกตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็เป็นเอ่อ part ใส่นะครับนี่ตรงเนี้ยแต่ว่าต้องระวังนะตรงเนี้ยมันเป็นรอยขนแมวง่ายมากนะพยายามอย่าเอาอะไรไปโดนมัน นะครับเขาทำเป็น part ใส่ไม้นะครับเป็นกระจกรถนะดูสวยดี นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อสีสันนะครับสีเนี่ยเขาทำมาโอเคนะครับโอเคเลยนะครับคือว่าถือว่าสีสวยเลยแต่ว่าถ้าเอาไปทำสีตรงสีโครมเนี่ยไปทำสีโครมใหม่นะครับมันจะสวยกว่านี้นะครับหรือไม่ก็ไปปัดเงาพวกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับมันจะออกมาดูดีกว่านี้มากๆนะครับแต่ว่านี่ก็คือโอเคแล้วนะดูดีนะครับสีนี้โอเคเลยนะครับตั้งโชว์ได้สวยๆ นะครับสีนี้ ใครทำสีเซียนๆหรือว่าใครทำสีเก่งๆนะครับแนะนำว่าให้ลองทำสีดูตัวนี้จะออกมาสวยงามมากๆนะครับผมเคยเห็นผมเคยเห็นช่องช่องของต่างชาติช่องหนึ่งนะครับทำสีออกมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับซึ่งทำแล้วสวยมากนะครับอย่างกับไม่ใช่โมประกอบนะครับอย่างกับเป็นโมเหล็กเลยนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นนะครับตัวหุ่นเนี่ยสูงสามสิบสองเซน นะครับ น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบสองกรัมนะครับอันนี้ชั่งแค่ตัวเปล่าๆนะครับไม่รวมอาวุธนะครับนี่ น้ำหนักก็อ้าวเพิ่มได้ไงวะ ขนาดเนี่ยน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยกำลังดีแล้วครับยิ่งส่วนสูงเนี่ยโอ้โหสูงมากนะครับสามสิบสองเซนแล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยบึกมากนะครับเท่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูจุดขยับนะครับผมเริ่มจากส่วนหัวก่อนนะครับส่วนหัวนี้ก็เงยขึ้นอย่างนี้นะครับนี่เงยขึ้นก้มลงนะครับหมุนได้นะหมุนได้แต่หมุนแต่หมุนไม่ได้รอบนะหมุนได้ประมาณนี้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะอ่านี่ ครับตรงหัวไหล่นะครับตรงหัวไหล่นี่ก็เปิดได้อย่างนี้นะครับข้างๆนี่ก็เปิดได้นะ ขยับได้อย่างนี้นะครับนี่หัวไหล่ขยับได้อย่างนี้นะ ยกแขนขึ้นมาได้นะครับนี่อย่างนี้นะนี่ยกแขนได้ประมาณนี้นะครับเหมือนจะสุดแล้วนะเหมือนจะแน่นแล้วหมุนได้นะครับหมุนแขนได้นะข้อพับพับได้นะครับพับได้นี่ข้อพับพับได้ประมาณนี้นะ นี่ข้อพับเออข้อมือนี่ก็หมุนได้นะครับนี่ดึงออกมาได้นะข้อมือเนี่ยนี่ข้อมือมันดึงเข้าดึงออกได้นะครับ นี่อ่าเห็นไหม อ่ะส่วนตรงนิ้วมือนี่ทำดีมากนะครับคือมันขยับได้ทุกข้อเลยนะครับนี่ครับเห็นไหม นี่โหดีมากมือนี่ดีมากนะครับข้อมือนี่ก็พับได้นะนี่พับได้งอได้นะครับนี่ นี่ส่วนนิ้วก็นี่ขยับได้ทุกข้อนะครับสุดๆไปเลยนะ ดูในส่วนของตรงหน้าอกนะครับหน้าอกนี้ก็มันมันเปิดได้นะเปิดอย่างนี้ได้นี่แต่ว่าถ้าเกิดจะพับไปตรงกลางนี่ลงมานะครับคุณผู้ชมต้องเปิดมาก่อนครับเปิดตรงกลางนี้มาก่อนนะนี่แล้วก็ดึงข้างล่างลงมาอย่างนี้ครับนี่ดึงลงมาข้างล่างนี้นะครับอ่าจากนั้นคุณผู้ชมก็ค่อยๆพับอย่างนี้ครับนี่นี่นี่อ่าแล้วก็พับเข้าไปนะครับนี่มันก็จะเปิดหน้าอกได้นะครับตรงหน้าอกเนี่ยมันก็จะเปิดยากสักนิดหนึ่งนะครับ โคตรเท่นะครับอ่ามาดูในส่วนของลำตัวนะครับลำตัวนี่ก็ เงยได้อย่างเงี้ยนี่เงยได้ประมาณนี้นะครับก้มลงนะครับนี่ก้มลงนะครับนี่นี่ดูข้างหลังนะนี่ก้มได้ประมาณนี้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ไหมไม่ได้นะครับ ก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะแต่ได้ไม่เยอะนะครับได้ประมาณนี้นะมันติดแล้วนะครับได้ประมาณนี้นะ ตรงสะบักนี่เปิดได้นะครับมันมีรูอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันใส่กับอะไรนะครับหรือว่ามันเป็นแค่ลวดลายวะอ่าตรงกระโปรงนะครับตรงกระโปรงนี่ก็อ่าข้างหน้านี่ก็เปิดได้นะครับนี่ข้างหน้าเปิดได้นะ นี่ข้างๆก็เปิดได้อย่างนี้นะครับนี่ขยับได้นะขยับได้อย่างนี้นะข้างๆข้างหลังนี่ก็เปิดได้นะนี่ข้างหลังเปิดได้อย่างนี้นะครับกระโปรงนี่ก็ถือว่าทำดีอยู่นะแล้วก็ตรงตรงขานะตรงขานี่มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเดี๋ยวดูนะ มันยากหน่อยนะครับมันแน่นนะ เห็นไหม อ่านี่เลื่อนขึ้นไปนะครับเห็นไหมข้อต่อตรงนี้นะเห็นไหม นะครับมันเลื่อนลงมาได้นะ อ่าเนี่ยเห็นไหมตัวมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอ่าแล้วส่วนตรงข้อขาตรงขานี่ก็ ยกได้อย่างนี้นะครับ นี่อ่ะยกได้ประมาณนี้นะ อาจจะไม่สูงมากนะครับเพราะว่ามันติดในส่วนของกระโปรงแล้วนะครับแต่ว่ายกได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ข้อพับนะดูข้อพับนะ นี่ข้อพับได้ประมาณนี้นะครับ อ่าท่อนท่อนขาบนนี้ก็หมุนได้นะนี่ ยกขาไปด้านข้างอ่ะ ยกขาไปด้านข้างนะครับนี่ ตรงข้อเท้านี่ก็ขยับได้นะนี่ งอได้นะครับนี่ตรงปลายเท้าก็งอได้นะครับนี่อะไรประมาณนี้นะพลิกได้นะครับนี่พลิกข้อเท้ามาได้นะครับอย่างนี้ นะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับ จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจุดขยับนะจุดขยับผมว่าเขาทำมาโอเคนะนะเขาทำมาดีนะครับขยับได้โอเคเลยก็คือออก action ได้นะครับออกจัดท่าจัดทางได้หลายท่าทางเลยนะครับสำหรับจุดขยับก็ผ่านนะครับโอเคเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของอาวุธนะครับอาวุธเขามีมาให้สองอันนะครับก็มี Iron Buster นะครับกับ Energon Axe นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันนะครับเริ่มจากนี่ก่อนนะครับอันนี้ก็ อ่า Energon Axe เนี่ยมันก็เป็นขวานธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีกลไกอะไรนะครับเป็นขวานเนี่ยลักษณะนี้เลยนะครับถือธรรมดาเลยส่วน Iron Buster เนี่ยมันก็มีกลไกนะครับก็คือมันก็สามารถสไลด์ไอ้ด้ามปืนมาข้างหลังได้นะครับอย่างนี้นะ นี่อ่าพอสไลด์มาเนี่ยไอ้กระบอกด้านบนมันจะโผล่ขึ้นมานะ เห็นไหมครับนี่ อ่าเนี่ยก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากผมมองว่าอาวุธเนี่ยมันยังธรรมดาไปหน่อยนะครับน่าจะลงสีมาให้สักหน่อยนะเนี่ย Energon Axe เนี่ยน่าจะลงสีส้มมาให้หน่อยนะครับเนี่ยตรงสีส้มตรงเนี่ยตรงสันขวานเนี่ยถ้าลงสีมาให้เนี่ยจะเท่มากเลยนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดใครอยากจะให้มันเท่กว่านี้ก็ไปลงสีกันเพิ่มนะครับ อ่ะของแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขามีมาให้นะครับนั่นคือเป็นโปสเตอร์นะครับนี่นี่โปสเตอร์นะสวยดีนะครับเป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่อยู่นะครับเท่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวมาฟังสรุปข้อดีข้อเสียกันนะครับเริ่มจากข้อดีก่อนเลยข้อดีข้อแรกนะครับคือรายละเอียดครับรายละเอียดสุดยอดครับตัวนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักรายละเอียดแน่นมาครบอะทุกอย่างนะครับแทบจะถอดแบบออกมาจากภาพยนตร์เลยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับโช้คเป็นโช้คล้อเป็นล้อนะครับโอ้โหเหล็กเป็นเหล็กโอ้โห อันนี้อวยปะเนี่ยแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเขาทำมาดีจริงครับยอมรับเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับคือเรื่องสีสันเนี่ยโอเคครับสีสันตัวนี้สวยงามเรียกได้ว่าสวยงามนะครับสีเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำเลยนะครับมันก็สวยแล้วมาต่อดิบๆเนี่ยคือสีงามแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปสุดกว่านี้นะครับทำสีครับเชื่อผมนั่นนะคือขั้นสุดเลยครับนั่นคือสวยงามของแท้แต่ว่าต่อดิบได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยแล้วครับอ่ะ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือจุดขยับนะครับผมจุดขยับเนี่ยเขาตัวนี้เนี่ยเขาทำมาดีนะครับคือออกคือแบบว่าออก action ได้หลายท่าทางนะครับจัดท่าได้สวยๆเลยครับตัวนี้สบายๆเลยครับถ้าจุดขยับนะทำดีเยี่ยมนะครับแล้วก็มาถึงข้อเสียนะครับข้อเสียตัวเนี้ยมันมีมันมีอยู่อย่างเดียวนะครับหลักๆเลยนะคือแม่งประกอบยากครับผมคือประกอบโคตรยากนะครับคือตัวเนี้ยต่อกันแบบต่อกันลิ้นห้อยอ่ะผมบอกเลยเหนื่อยคือชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยไหนจะงงตรงไปประกอบว่าเอ้ยมันยัดตรงไหนวะมันเอาเข้ายังไงวะโอ้โหกว่าจะเสร็จนี่คือตัวเนี้ยผมต่อประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับอาทิตย์เอ่อวันละเอ่อวันละวันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็คือหนึ่งอาทิตย์นะต่อไปเต็มๆเลยนะก็คือว่างงานก็มาต่อนะครับคือโห ต่อลำบากมากนะครับต่อยากต่อยากตัวตัวนี้ขึ้นชื่อว่าต่อยากเลยนะครับใครเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งจะหัดต่อกันดั้มนะครับตัวนี้ก็ระวังสักนิดนึงนะค่อยๆประกอบไปนะครับมันต่อยากอ่ะก็ข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมให้ไปสิบเต็มสิบเลยนะครับสีสันเนี่ยเอาไปเก้าเต็มสิบนะครับแล้วก็เอ่อเนื้อชิ้นงานนะครับเอาไปแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับแล้วก็จุดขยับเนี่ยเอาไปแปดเต็มสิบนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเก็บในลายของ Transformer นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าเก็บมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับหรือว่าใครอยากจะหา งาน Transformer Optimus สักตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับเพราะมันสวยนะราคานะครับราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กลางๆนะครับมันแล้วแต่ร้านนะผมไม่มั่นใจนะแต่ตอนนี้ผมได้มาประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับ สี่พันหกร้อย ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคามันเด้งไปหรือว่าราคามันตกนะครับแต่ผมว่าราคาน่าจะเด้งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดให้ด้วยนะครับ ผมจะหาโมเดลมารีวิวอีกเรื่อยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.